999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ติดตามข่าวสารที่เข้มข้นด้วยสาระและความรู้ หลากหลายทิศทางความเคลื่อนไหวของแวดวงประกัน ในรายการประกันวันนี้ทางช่อง INTV และ TVD
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด Milky Way International แข็งแกร่งทุบสถิติ 1,000 ล้าน ภายใต้การบริหารคุณสุมิตรในเวลาไม่ถึง 1 ปี B1 ดึงดาราร่วม ทุ่มทีวี 100 ล้าน ยกแบรนด์พรีเมียม เทเวศกลืนเลือด ยื่นอุทธรณ์เดินหน้าชนเซ็นทรัลเวิลด์ขายตรงปรับกลยุทธ์รับพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน เดินหน้าเปิดช็อปคลุมทุกพื้นที่ทั้งในนอกประเทศ มิลกี้เวย์ไตรมาส 2 โหมโรงธุรกิจใหม่ ปรับภาพลักษณ์แบรนด์มุ่งสู่ตลาดสากล เกาะกระแสสมุนไพรในยุค AEC ผู้ประกอบการเตรียมบุกนอก เชื่อสินค้าไทย บูม สมรภูมิตลาด 3G รบขั้นแตกหัก แพ็กเกจเน็ตมาแรงแซง Voice เซเรบอสลุกคาดเดินหมากรอบทิศ อัดแคมเปญหนักทั้งซุปไก่สกัดรังนก
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ ห้ามพลาดนะคะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย JNC โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ครับเข้าสู่ช่วงตามทันกระแสนะครับวันนี้ก็เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวนะครับในเรื่องของผู้บริหารระดับสูงนะครับในแวดวงประกันภัยประกันชีวิตตอนนี้จะเห็นว่าเริ่มมีการสับเปลี่ยนนะครับย้ายค่ายกันหลายบริษัททีเดียวนะครับซึ่งในส่วนของประกันภัยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันก่อนนะครับว่าบริษัทประกันภัยนะครับสำหรับประกันวินาศภัยนะครับตอนนี้มีใครที่
ครับ ครับ
เปลี่ยนค่ายย้ายข้างกันบ้างครับ
ก็ตอนนี้ล่าสุดก็เรียกว่าย้ายกันอุตลุดดีกว่าคือ
อืม
ย้ายจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ก็เริ่มต้นจากคุณเลิศชัยประภาสิริรัตน์ย้ายจากบริษัทอัคเนย์ประกันภัยย้ายไปอยู่
อ่า
บริษัท KSK ประกันภัยซึ่ง
อืม
KSK นี่ก็รู้กันอยู่ว่าหลังจากที่ทีมมาเลเซียเปลี่ยนชื่อใหม่จากคูเนียประกันภัยเป็น KSK ก็ ลุกเกมทุกเกมลุกแบบก็คือ เปลี่ยนโครงสร้างบริหารใหม่หมดเลยแล้วเปลี่ยนรวมทั้งเปลี่ยนชื่อองค์กรใหม่เพื่อลุกตลาดประกันภัยมากขึ้นอย่างเช่นก็อย่างในปีที่ผ่านมาก็อย่างที่รู้กันว่าตลาดรถยนต์ก็จะลุกตลาดรถยนต์ด้วยเพราะตลาดรถยนต์มีการอัตราการเติบโตสูงทำให้
อืม
ฝั่ง KSK ก็ต้องหา MD ที่เป็นคนไทยเข้ามานั่งบริหารเพราะตอนนี้คนที่นั่งอยู่เป็นคนมาเลเซียแต่ว่าคนมาเลเซียก็ยังนั่งอยู่เหมือนเดิมแต่จะเข้ามาการประสานงานการดูแลไม่ว่าจะเป็นช่องทางการตลาดหรือช่องทางอื่นๆจะเข้าใจของธุรกิจประกันภัยมากขึ้นก็เลยได้คุณเลิศชัยประภาสิริรัตน์เข้ามานั่ง
อืม
แต่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ ทางอัคเนย์ประกันภัยนั้นเก้าอี้ก็เลยเกิดการว่างลง
ว่างลง แล้วเอาใครมาแทน
ก็พอว่างลงปุ๊บ
ใคร
ไม่ทันไรก็จะเป็นคุณหลักชัยสุทธิ
อืม
ชูจิตของโตเกียวมารีนประกันภัยเข้ามานั่ง
อืม
แทนในตำแหน่งของ MD ของ
คืออาคาเนถูกดึงไปจากไปอยู่เคสเค
ครับ
นะครับส่วนอาคาเนก็ไปดึงจากโตเกียวมารีนประกันภัยมานั่งแทน
ครับ ก็ ครับแต่คุณหลักชัยนี่คือต้องพูดว่าอยู่ของโตเกียวมารีนนี่ถือว่านานมาก
อ๋อ เอาแล้วตอนนี้โตเกียวทำไงโตเกียวคนเขาหาดไปขายไป ใครมานั่งแทนบ้าง
ก็ ดันคุณมิสเตอร์ยาสุโตชิ
อืม
คนในเข้ามานั่งแทนจากคือมิสเตอร์ยาสุโตชินี่คือมาจากฝั่งญี่ปุ่นโดยตำแหน่งเดิมนี่คือเป็นรองของคุณหลักชัย
ครับ อืม
แต่เดิมนี่คือต้องบอกว่าคุณหลักชัยนี่คือตำแหน่งคือเป็นรอง MD
ครับ
แล้วก็ได้เลื่อนขั้นเป็น MD ได้แค่ ไม่นานเท่าไหร่เอง
ได้ ไม่กี่เดือนนี่เอง
ไม่กี่เดือนนี้เองครับ
อืม
ก็ย้ายไปอยู่อัคเนย์แล้วก็ดันคนลูกหม้อของโตเกียวมารินขึ้นมานั่ง
สุดท้ายก็เอาคนญี่ปุ่นมานั่งแทน
ครับ
ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าสามค่ายก็วนเวียนกันอยู่นะครับ
ครับ
คนอีกกลุ่มหนึ่งไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งบริษัทหนึ่งก็ไปดึงอีกบริษัทหนึ่งมันก็เกิดผลกระทบเป็นแคนนอนเลยนะเป็นลูกโซ่นะครับทีนี้สุดท้ายโตเกียวมารีน
ครับ
ยังไม่ดึงคนนอกก็อาศัยคนข้างในก็คือใช้
ครับ
CEO ที่เป็นคนญี่ปุ่นด้วยกันมานั่งเป็นMD
ครับ
แทนนะครับมันก็3บริษัทก็คือบริษัทเดียวเริ่มต้นกลายเป็นโยงไป3บริษัท
ครับ ครับ
นะครับทีนี้ของประกันภัยมีบริษัทอื่นอีกไหมครับ
ก็ต่อไปก็จะเป็นประกันชีวิตโดยที่
ประกันชีวิต
ING ประกันชีวิตก็อย่างที่รู้อยู่ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อเป็น
ครับ
PCG Group ก็เปิดตัว CEO คนใหม่ก็คือคุณไมค์แพลกตัน
ครับ
ซึ่งคือถ้าเป็นคนในวงการประกันชีวิตก็จะรู้ดีว่าคุณไมค์นี่คืออดีตเป็น CEO ของกรุงไทยแอคซ่านั่นเอง
เป็น อ๋อ
ก็หลังจากหมดวาระของกรุงไทยแอคซ่าก็
ครับ
ว่างงาน
อืม
ว่างงานก็ทาง PCG Group ก็เห็นด้วยความฝีไม้ลายมือที่ปั้นกรุงไทยแอคซ่ามา
ครับ
ก็ดึงเข้ามาบริหาร ING ในตอนนี้
อืม
แล้วก็ต่อเนื่องด้วยของบริษัท S Life Insurance ก็แต่งตั้งคุณแซลลี่โอฮาร่าขึ้นมาเป็นผู้บริหารคนใหม่ ก็อย่างที่รู้กันว่าตอนนี้คือบริษัทประกันภัยแล้วก็ประกันชีวิตก็มีการเปลี่ยน MD กันฝุ่นตลบแต่เมื่อมองเจาะลึกเข้าไปก็จะเห็น หน้าเดิมๆ ก็จะไม่มีผู้บริหารหน้าใหม่เข้ามานั่ง
ก็คือคนที่เป็นมืออาชีพเนี่ย
คือ ครับ
ก็ยังเป็นหน้าเก่า
หน้าเก่าครับ
เพียงแต่ว่าอยู่ในบริษัทใดบริษัทหนึ่งมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับก็
ครับ
ถึงจุดที่อาจจะต้อง เปลี่ยนบริษัทนะครับเนื่องจากอาจจะมีระยะเวลามีเทอมมี period ในการบริหารกิจการอยู่
ครับ
หรือมีสัญญาผูกมัดกันอยู่นะครับพอหมดสัญญาถ้าไม่ต่อสัญญาก็เท่ากับว่าก็ให้สิทธิ์ในการที่จะย้ายค่ายได้
ครับ
นะครับแต่บางส่วนก็จะมี ย้ายออกไปในระหว่างที่เขาเรียกว่ายังเปลี่ยนม้ากลางศึกกันก็มีนะครับก็คือระหว่าง
ครับ
ธุรกิจกำลังรบกันฝุ่นตลบตอนนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากบริษัทมีความ
ครับ
need มากบริษัทนี้ต้องการ บุคผู้บริหารท่านนี้นะครับเนื่องจากมีศักยภาพสูงนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้จะไปหาคนที่ไหนมันก็เกิดการในลักษณะเหมือนกับซื้อตัวกันเหมือนกันนะครับก็คือใครที่มีความกล้าทุ่มมากกว่ามันก็อาจจะได้ผู้บริหารมือดีๆนะครับไปร่วมงานนะครับตรงนี้มันก็เริ่มเห็นว่าวงการประกันชีวิตประกันภัยเริ่มที่จะเขาเรียกเกิดวิกฤตในเรื่องของผู้นำพอสมควรนะครับเพราะว่าการสร้างผู้นำหรือผู้บริหารระดับสูงระดับ
ครับ
CIO หรือ CEO นี่ค่อนข้างจะ
ครับ
นับรายบุคคลได้ว่า
ครับผม
ในวงการนี้มีกี่คนนะครับเพราะฉะนั้นคนเก่งๆนะครับเข้าไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมแล้วนะครับการที่จะไปยื้อยุดฉุดกระชากมาร่วมงานกับคุณมันก็ไม่จะเป็นเรื่องเงินเสมอไปนะครับบางทีอาจจะความพอใจของเขาก็เป็นได้นะครับที่สำคัญก็คือสภาพแวดล้อมบรรยากาศการทำงานครับถ้าทำแล้วมันทำให้เกิดเห็นผลเรื่องของเขาแสดงศักยภาพได้เต็มที่อย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่น่าท้าทายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่มุมมองนะครับก็คือบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์แต่จริงๆทุกคนทำงานผมว่าเขาไม่ได้มองเรื่องเงินอย่างเดียวนะครับอาจจะเรื่องของมันมีอะไรที่ท้าทายมันมีโจทย์มันมีเป้าหมายอะไรที่สามารถที่จะทำให้เขา
ครับ ครับ ครับ
เขาเรียกสร้างมูลค่าตัวเองขึ้นมาได้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะเข้าไปนะครับ
แล้วก็เมื่อมองไปถึงผู้ดูแลฝ่ายของช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องทางขายอื่นๆ
ครับ
หรือของบริษัท ก็จะเป็นหน้าเดิมๆก็คล้ายๆกันเหมือนกัน
อันนี้พูดถึงระดับท็อปนะยัง
ในระดับท็อปครับแต่
ระดับกลางๆนี่ยังมีเยอะ
ก็ยังมีครับในการย้ายเหมือนกันก็คือพอไปบางที่อย่างผมไปแถลงข่าวไปเจอแบบท่านบริหารคนหนึ่งอ้าวพี่มาอยู่นี่แล้วเหรอก็คือเอาพี่เพิ่งย้ายมาก็คือมันจะเป็นคือมองให้เห็นว่าธุรกิจ ประกันภัยประกันชีวิตเนี่ย
มันเป็นปรากฏการณ์ที่ผมว่า
ครับ
เป็นลักษณะที่ทุกคนอยากจะเข้ามาเสริมจุดแข็งลดจุดอ่อนของตัวเองเพราะฉะนั้นตรงไหนที่
ครับ
ของบริษัทไหนก็แล้วแต่ถ้ารู้ว่าตรงนี้มีจุดอ่อนไม่ว่าจะเป็นช่องทาง ทางเรื่องของตัวแทนก็ดีนะครับหรือช่องทางที่เป็นระบบ
ครับ
direct sale อะไรต่างๆนะครับเขาก็จะเอามืออาชีพที่ คิดว่าสามารถที่จะทำงานนะครับให้กับบริษัทแล้วก็ทำให้มันเกิด ไปสู่เป้าหมายตรงนี้ได้มันก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนพยายามทำนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นการที่เขาเรียก consolidate นะครับในเรื่องของวงการธุรกิจประกันชีวิตประกันภัยครั้งใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีความเข้มแข็งพอนะครับไม่ว่าจะเป็นแข่ง กับบริษัทในประเทศ 20-30 บริษัทที่เห็นเนี่ยนะครับยังจะต้องเจอบริษัทคู่แข่ง
ครับ
ครับใน AEC อีกจำนวนหลายสิบหลายร้อยบริษัททีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการที่บริษัทเตรียมความพร้อมในเรื่องทุนแล้วนะครับเรื่องเทคโนโลยีพร้อมแล้วนะครับแต่ว่าคนอาจจะพร้อมในระดับหนึ่งนะครับมันก็จะต้องหาทางหาคนที่มีศักยภาพสูงๆมาร่วมงานนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ
ครับ
แวดวงประกันภัยในเรื่องของการเปลี่ยน ผู้บริหารระดับท็อปนะครับ
ครับ
ทีนี้ส่วนประเด็นอื่นๆนะครับของคุณอนุสรณ์มีเรื่องไหนที่จะเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังบ้างครับ
ก็ทางคปภ.ได้มีการประชุมคณะกรรมการประจำเดือนเมษายนที่ผ่านมามี มติเห็นชอบในหลักการสถานการณ์รวมถึงปัจจัย ทดสอบสภาวะวิกฤตรวมถึงมอบหมายนายทะเบียนประกันชีวิตทุกแห่งให้ศึกษา ผลกระทบเชิงปริมาณตามกรอบ การทดสอบรูปแบบ รายงานตามที่สำนักงานคปภ.เสนอซึ่ง หลังจากที่เข้าไปศึกษาระบบหรือเรียกย่อกันว่า IAIS ของประเทศต่างๆเช่นแคนาดาออสเตรเลียสิงคโปร์มาเลเซียรวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยพบว่าแนวทางการทดสอบที่เหมาะสมจะนำมาประยุกต์ใช้กับประเทศไทย ควรเป็นกรอบทดสอบที่มีการผสมผสานกันระหว่างกรอบการทดสอบของสิงคโปร์และมาเลเซีย เนื่องจากทั้งสองประเทศนี้อยู่ในภูมิภาคเดียวกันกับประเทศไทยมีระดับการพัฒนาทางเศรษฐกิจและแนวทางการกำกับดูแลทางธุรกิจประกันภัยใกล้เคียงกันโดยกำหนดการให้ทดสอบร่วมกันระหว่างแบบ ร่วมกันทั้งคู่ซึ่งจะมีการทำ paper ส่งให้คปภ.ในการป้องกันวิกฤตความเสี่ยงโดยหลังจากที่ ในปีที่ผ่านมามีสินทรัพย์ลงทุนของธุรกิจประกันภัยถึง 1,600,000 ล้านล้านล้านบาทถือว่าเยอะมากครับ
1.6 ล้านล้าน
1.6ล้านล้านบาทโดยทำให้ ทางคปภ.ต้องมีการร่าง paper ในการทดสอบวิกฤตความเสี่ยงเกิดขึ้นถ้า จะปล่อยให้ทำกันไปเรื่อยๆอาจจะได้รับผลกระทบเกิดขึ้นรวมไปถึงที่อย่างผมพูดในเบรกที่แล้วก็คือค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นและรวมถึงปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่จะกระทบของธุรกิจประกันภัยครับ
ตรงนี้จริงๆแล้วเรื่องการทดสอบความแข็งแกร่งของธุรกิจประกันชีวิตประกันภัยเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณศึกษาประวัติศาสตร์ดูดีๆนะครับตั้งแต่ปี 2526-27 นะครับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ๆนะครับในเรื่องของวิกฤตในเรื่องของการลดค่าเงินบาทในสมัยรัฐบาลพลเอกเปรมนั่นก็คือครั้งหนึ่งนะครับมาถึงปี
ครับ
2540 วิกฤตต้มยำกุ้งนะครับก็เป็นเขาเรียกว่า มหากาพย์ครั้งใหญ่ในเรื่องเศรษฐกิจของบ้านเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นใน
ครับ
2-3 ครั้งที่ผ่านมาจะเห็นว่า วงการสถาบันการเงินเนี่ยนะครับเป็นสถาบันที่อ่อนไหวที่สุด แล้วก็มักจะมีปัญหาเรื่องกรณีเศรษฐกิจถดถอยหรือเกิดวิกฤตแรงๆนะครับ ส่วนของสถาบันประกันชีวิตประกันภัยจะเห็นว่าในช่วงวิกฤตการณ์สำคัญเนี่ย สามารถที่จะรักษาสถานภาพได้คือได้รับผลกระทบก็ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมาประเมินในเรื่องของความเข้มแข็งหรือความแข็งแกร่งของ
ครับ
ภาคธุรกิจประกันชีวิตประกันภัยทั้งระบบเนี่ยจะเห็นว่าโดยรวมๆนะครับเท่าที่เราติดตามดูเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นกับ <coughs> น่าห่วงมาก
ครับ
นะครับจะมีบ้างก็คือกลุ่มบริษัทขนาดเล็กขนาดย่อยนะครับในส่วนของประกันวินาศภัยนะครับเพราะฉะนั้นกรณีปี 2554 นะครับเป็นวิกฤตที่ไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจแต่เป็นวิกฤตจากภัยธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นเหยื่อในการที่จะต้องรองรับกับความเสียหายแน่นอนนะครับประกันภัย
ครับ
จะต้องเป็นบุคคลที่รับผิดชอบเต็มๆนะครับส่วนสถาบันการเงินอื่นๆอาจจะต้องมีผลกระทบบ้างเรื่องการชำระหนี้นะครับแต่ก็ไม่เลวร้ายถึงกับว่าทำให้เกิด NPL มากมายนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนประกันชีวิตประกันภัยนะครับเวลาเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่รับมากับสิ่งที่จะต้องจ่ายเนี่ยสัดส่วนมันห่างกันมโหฬารนะครับรับร้อยแต่จ่าย
ครับ